มาครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับ การลงดัน Raid เอ่อ Human นะครับ เวอร์ชันสอง ที่เขาปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้ Soul Link นะครับ ในการลงดันนะครับ ก็มาดูกันนะครับ ปรับเรียบร้อยนะฮะ คือห้องทั้งหมดอะไรต่างๆ มีมีเท่ากันเหมือนเดิมนะฮะ มีหกห้องเหมือนเดิมนะครับ อ่า มี monster เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะถึกขึ้นนะครับ ก็คือเลือดเยอะมากขึ้นฮะ มอนพวกนี้เลือดจะเยอะมากขึ้นนะ แล้วก็ Orc Baby นะครับ ก็ยังสะท้อนเหมือนเดิมนะครับ ไอเทมก็ drop เหมือนเดิมครับนะ ไอเทมต่างก็ drop เหมือนเดิม ถ้าสายกายภาพก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเป็น Knight ก็โบไปเลยนะ แต่ก็ให้ระวังนะครับ Orc Baby ด้วยแล้วกันนะฮะ มันสะท้อนนะ อ่า มีกุญแจเงินแล้วก็เก็บไปนะครับ ไว้เปิดหีบตอนท้ายนะฮะ เห็นไหมมีเปิดสะท้อนนะ อาชีพที่ลงของผมนี่คือ Soul Link นะฮะ ไม่ใช่วิสานะ ไม่ใช่ไฮวินะ บางคนเข้าใจผิดนะ เพราะผมใช้การ์ดบอส เอ่อ เอ่อ นะ ผม buff ใหม่ก่อน ผมใช้การ์ด เอ่อ บอส Dark Lord นะครับ <coughs> โอเค อ่า ห้องนี้ก็เหมือนเดิมครับ มีสอง เอ่อ ปากทางมีสองกองนะครับ แล้วก็ด้านในมีอีกสองกองนะครับ คือเลื่อนตอนแรกอะมัน หกหมื่น นะ แต่มันเยอะกว่าเดิม น่าจะประมาณ หก เจ็ด แปดหมื่น ได้มั้ง นะฮะ ยังไม่รู้ข้อมูลที่แน่ชัดนะฮะ แต่ แต่ว่าเลือดเยอะกว่าเดิม ผมก็จะเดินลงมาข้างล่างก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวดึง เดี๋ยวดึงลูกพี่เขาลงมาหน่อย อ่า จะได้ไม่ไปยุ่งกับกองบนตอนที่ผมลากอะนะ โอเค โอเค เคลียร์ลูกน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะบัฟใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่า รู้สึกว่าตังค์หมด เอาตังค์หมดเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตังค์หมด <coughs> ก็เราสามารถออกมาสลับตัวละครแป๊บหนึ่งได้นะครับ นะอย่าออกนานนะเดี๋ยวมันหลุดนะ มา buff ก่อน buff พันห้านะครับ โอเคแล้วก็ต้องมา buff ใหม่นะ ปึ๊บ ส่วนถ้าเกิดใครเป็นสายกายภาพก็เดี๋ยวมันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือบอสเนี่ยนะครับ มันจะ มันจะมีปลาวางพื้นไฟด้วยนะครับ โอเค อ่ะลุย <coughs> อยู่ไหนละ จะเห็นนะครับว่ามันจะมันจะปา มันจะปาแบบ มันจะปาไฟพื้นไฟรัวๆเลยนะ แล้วก็ในช่วงท้ายอ่ะจะมี เอ จี อัพ ด้วยครับซึ่งสายกายภาพเนี่ย ก็ถ้าไม่เด็กเด็กเก้าเก้าก็ก็ยังตีไม่โดนนะ ผมว่าต้องอาศัยเอ่อ Hawkeye นะครับในการช่วยให้ตีให้โดนมากยิ่งขึ้นนะแต่ติด Hawkeye ก็ไม่ใช่ว่าจะโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อเพราะว่า เอ จี อัพ เนี่ยมันต้องใช้ค่าฮิตมหาศาลมากๆเลยนะครับหรือไม่เช่นนั้นนะครับก็ เอ่อ ไม่เช่นนั้นก็ เลี้ยง Peony ครับก็จะมี Perfect Hit อยู่นะครับแต่ก็ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ รู้สึกว่าจะ สิบหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่แหละตอน Peony สนิทนะครับ แต่ถ้าเป็นสายเวทก็ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ค่าฮิตในการ ในการเอ่อสู้กับบอสอะนะ แล้วก็บอสนะครับตอนแรกอะเลือดมันอยู่ที่ สามล้านหกนะฮะก่อนปรับนะ ตอนนี้เลือดมันก็เพิ่มอีกเท่าตัวหนึ่งก็เป็นเจ็ดล้านฮะ ส่วนไอเทมของสวมใส่นี่เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปนี้จะยาวไปหน่อยนะผมเอาเอาเป็นแยกคลิปไปแล้วกันนะว่าไอเทมของสวมใส่สำหรับโซลิงนะครับเผื่อ เผื่อบางคนก็มาแค่ดูเฉยๆนะว่าเป็นยังไงบ้างนะ ดัน Raid ใหม่ แต่ถ้าเกิดใครสนใจโซลิงเดี๋ยวผมก็จะทำอ่าคลิปต่อไปนะครับ นะฮะสำหรับของอุปกรณ์สวมใส่ ว่ามีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ของพื้นฐานมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ อาจจะไม่ได้จัดเต็มทั้งหมด ก็ได้นะมันก็ลงได้นะไม่ต้องจัดเต็มเหมือนผมอะนะ ตอนนี้มันเริ่มตัวแดงแล้วตอนนี้ เอ ที อัพ แล้วครับ เอ จี อาร์ นี่สายกายภาพก็จะแบบ <chuckles> กุมขมับนะ เพราะว่ามัน มันตีไม่ค่อยโดนฮะ อืม อาศัย Hawkeye ใส่ buff Hawkeye เอา แล้วก็ใส่ของ Perfect Hit นะฮะ อ่า เลี้ยง Peony ฮะ แล้วก็บอสมีสะท้อนเหมือนเดิมนะ ต้องรอ ต้องรอระยะเวลานะครับ นะ โอเค เรียบร้อยครับ นะ แล้วก็ในช่วงนี้ ในช่วงตั้งแต่วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปวันที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ ก็บอสจะมีโอกาส drop การ์ด สาม เดือนนะครับ อืม ก็มาลองมาลงกันได้นะครับ นี่ผมก็ใช้เวลาเนี่ย หก นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับเจอกับบอสอะนะ อืม แล้วก็ตามห้องก็เหมือนเดิมครับ ก็จะมีกล่องให้เก็บนะฮะ แล้วก็อัตรา drop ก็เหมือนเดิมนะ <chuckles> เหมือนเดิมเลยฮะ เหมือนเดิมเลย คือก็แล้วแต่ดวงเลยนะ แล้วแต่ดวงเลยครับว่าจะได้เยอะได้น้อยนะ อืม จริงๆก็อยากให้ปรับของรางวัลตามห้องให้มันน่าลงหน่อย เพราะว่าค่ามะละกอก็ ก็แพงมากเลยนะ อืม ค่ามะละกอก็แพงมากเลย อันไหนเห็นไหม ของ drop โซลิงของผมก็จะใช้เวลาประมาณ หก นาทีกว่านะฮะ ในการจบบอสนะ เมื่อกี้มีแวะไปเอา <chuckles> ไปเอาเงินด้วยนะ พี่ผมเอาไปยัง โอเค นะฮะ ก็เนี่ยแท่งประมาณนี้นะ <chuckles> ไอ้กุญแจทองผมเอามาเองนะ ไม่เกี่ยวกันนะ อ่า เดี๋ยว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 ผมจะเหลือมอนไว้ตัวหนึ่งนะ เวลา เวลาฆ่าห้องนี้เสร็จแล้ว ถ้าเกิด ถ้ามอนมันตายหมดอ่ะ มันจะ มันก็จะเกิดวนเกิดมาใหม่นะ มันเอาไว้ให้คนที่แบบอยากเก็บเลเวลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่า อี เอ็กซ์ พี เออ ค่า อี เอ็กซ์ พี ผมไม่แน่ใจว่ามันเยอะกว่าเดิมไหมนะ อืม เพราะตัวนี้ เก้าสิบเก้า แล้วด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ข้อมูลทาง Official ก็ยังไม่ได้แจ้งนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวบอกอีกทีใน ในคลิปต่อไป หรือว่าถ้ามี live stream อะไรเงี้ย สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ อ่า เนี่ยกล่องมันก็ประมาณนี้ครับ เหมือนเดิมฮะ drop ของแบบไม่ได้แตกต่างจากเดิมนะ อืม นี่ผมก็เอากุญแจทองเก่าก็ที่เคย drop ก็เอามาเปิดนะครับ แต่ว่ากุญแจทองตอนเนี้ย drop แค่บอสแล้วนะครับ เออ แล้วก็อาวุธ raid เนี่ยสามารถเอาไปแลกที่ดัน Raid Ocean ได้นะครับ ไปแลกเป็นดาวนะ เพื่อแลกต่อไปนะครับ อ่า นี่ได้ธนูมาด้วยนะครับ แล้วก็เอาไปขายได้นะครับ <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยวของสวมใส่ถ้าสำหรับคนที่สนใจ Soul Link นะครับ เดี๋ยวจะเป็นคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะยาวเกิน แล้วก็เผื่อคนอาจบางคนอาจจะไม่ได้สนใจ Soul Link นะฮะ ถ้าสนใจก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ สรุปก็คือดัน raid ตอนนี้นะครับ เอ่อ ลูกน้องตามห้องมี หก ห้องเหมือนเดิม แล้วก็มีเลือดที่เพิ่มมากขึ้น Orc Baby มีสะท้อนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เอ่อ มาพอมาห้องบอสปุ๊บก็มี เอ่อ ลูกน้อง สี่ กองเหมือนเดิมนะครับ แต่บอสเนี่ย จะมีเลือดเลือดมากขึ้นนะครับ จากตอนแรก สาม ประมาณ สามล้านหก นะฮะ สามล้านหก นะ แล้วก็ตอนนี้มันเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งเป็น เจ็ดล้านนะฮะ น่าจะ เจ็ดล้านกว่านะ เจ็ดล้านสองนั่นแหละ เขาบอกว่าเพิ่ม สอง เท่านะครับ แล้ว บอสก็มีวางพื้นไฟด้วย แล้วก็ตอนท้ายนะฮะ บอสก็จะมีการ เอ จี อัพ ซึ่งบอส ออคฮีโร่ ก่อนหน้านี้มันต้องใช้ค่าฮิตเยอะพอสมควรอยู่แล้ว แล้วพอมันยิ่ง เอ จี อัพ นะครับ ยิ่งตีไม่ค่อยโดนเข้าไปใหญ่เลยนะครับ ก็เด็กเก้าเก้าก็ตีไม่โดนนะ ต้องอาศัยติดฮอกอาย ไม่ก็ใส่ของที่เป็น Perfect Hit เลี้ยงพีโอนี่เอาแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ ตอนท้ายเดี๋ยวก็มีวิธีการเดินมาที่ดันนี้กันแล้วกันนะครับ เพราะว่า เอ็น พี ซี ที่พามาดันเนี้ยเลยเนี่ย มันออกไปแล้วครับ เขาออกไปแล้วนะฮะ ยังไงก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็มีอะไรเข้ามาพูดคุยกันได้ในไลฟ์สดนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบายฮะ โชคดีครับ ขอให้ได้การ์ดบอสนะฮะ เอามาครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไป ทางเข้าดัน raid นะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ให้มาที่เมืองนากาครับ หรืออเดบารันนะครับ นี่นะฮะ เข้าไปเลยนะครับ อ่า พอเข้าไปเสร็จก็เดินขึ้นไปครับ แล้วก็ เลี้ยวไปทางขวานิดนึงฮะ เดินไปก่อนนะ ชั้นนี้นะ ก็วาร์ปไปเลย พอมาชั้นนี้ก็วิ่งไปด้านบนสุดเลยครับ ตรงนี้ใกล้ๆ พอได้อยู่ วาร์ปด้านบนสุดเลยนะ มันจะไปอยู่ที่ชั้นเอ่อ ตัวนากานะครับ อ่ามาที่ map Alarm นะครับ เสร็จแล้วก็ลงมา ข้างล่างนะครับ ข้างซ้ายนะ เอาวิ่งก่อนก็ได้ <coughs> ล่างซ้ายนะฮะ อ่า นี่ พอเข้าไปปุ๊บจะเป็นดัน High Orc นะครับ นี่เลย อ่า เข้าไปเลยครับ พอมาถึงดัน High Orc เสร็จแล้วก็ไปซ้ายบนครับนะ จะวิ่งหรือจะเดินก็ได้ครับ เอาที่สะดวกนะฮะ นี่ผมวิ่งมาใกล้ๆแล้วก็เดินเอา โอเค แค่นี้ครับก็ ถึงแล้วฮะ อ่า ถึงแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้เลยนะ อย่าลืมพกมะละกอมาด้วยนะครับ